เคยรักกันปานจะกลืนแล้วใครเล่าคืนคำมั่นคืนสัญญา ใครลืมใครก่อนการเล่าขวัญตา พี่ผวา ยามเธอลาร้างไปไกลพี่ รักเราเคยมั่น ต้องกลับพลันสิ้นไมตรี นี่นะหรือน้ำใจนารี100จะมีรักจริงกี่คน ใจน้องยายจึงรวนเลรักง่ายถ่ายเท ร้อยเล่ร้อยกล มีชายควงมากมายหลายคน ดูช่างสับสน ใจเวียนวนเหมือนคนบ้าใบ เช้าสายบ่ายค่ำใหญ่ไม่จำบ้างว่าใคร ที่หลงรักภักดีเพียงใด ช่างแรงน้ำใจไม่เคยเมตตา ใครหนอใครลืมใครแล้วใครไม่จำคำมั่นคำสัญญา ใครลืมใครก่อนการเล่าควันตา วันหนึ่งหรอกนะ การด่าน้องจะร้องไห้ แล้วใครกันเล่า ที่จะเฝ้าปลอบเอาใจ แต่ถ้าน้องร้องไห้วันใด คิดถึงพี่ชายจะช่วยปลอบขวัญ